นี่ครับผมแพ็คพิเศษแพ็ค level up นะครับผม มีตั้งแต่เลเวล40 50 60 70 75 นะครับซึ่งทุกแพ็คนี้รับฟรีแค่คุณสวิตช์มาเป็นอาชีพ Monk เท่านั้นเองนะครับตั้งแต่เลเวล40 ยัน 75 นะครับผมคุณได้แล้วครับ 1,500 เม็ดนะฮะ เทพทู.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับผมสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่นะครับผมว่าเอ้ยอาชีพใหม่ Monk เนี่ยเราจะเล่นดีหรือเปล่านะฮะมันคุ้มค่าหรือเปล่ากับการสวิตช์อาชีพไปนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามันน่าเล่นจริงหรือไม่นะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับ สำหรับในตอนนี้ Ragnarok Origin เนี่ยอาชีพ Monk เข้ามาแล้วนะครับผมและก็ที่สำคัญนะฮะบอกได้เลยว่าสิทธิประโยชน์เนี่ยโคตรดีนะครับผมดูคลิปจบเนี่ยผมว่ามีสวิตช์อาชีพกันแน่นอนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเข้าไปดูที่ Festival Event นะครับผมแล้วก็จะเห็นว่าเอ้ยมี Monk Bonus อยู่นะครับซึ่ง Monk Bonus เนี่ยมันก็จะมี privilege ต่างๆนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับเขาบอกว่าถ้าคุณเล่น Monk นะครับผมจะได้รับ EXP จาก Daily Quest 2 เท่านะครับ ก็ไอที่เราไปทำ Hachi Forest นะครับผม Anthem เนี่ยจะคูณ 2 ให้เวลจะเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าถ้า base level เราสูงกว่าเลเวลเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะไม่ได้รับ EXP 2 เท่าจากตัว Daily Quest นะครับและถ้าไปร่วมทีมเหรียญคนดีนะผมกับอาชีพ Monk เนี่ยก็จะมีโอกาส drop เพิ่มขึ้นนะครับผมสำหรับ Proof of Union หรือว่าเหรียญคนดีนั่นเองนะครับยังไม่พอนะฮะ นี่ครับผมแพ็คพิเศษแพ็ค level up นะครับผม มีตั้งแต่เลเวล40 50 60 70 75 นะครับซึ่งทุกแพ็คนี้รับฟรีแค่คุณสวิตช์มาเป็นอาชีพ Monk เท่านั้นเองนะครับมาดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละแพ็คมีอะไรกันบ้างนะครับผมเริ่มที่แพ็ค40นะฮะเริ่มกันที่เลเวล40นะครับผมอันนี้เป็นแพ็ค bonus gift นะครับผมก็จำไม่ได้ว่าอันนี้เปิดมันได้อะไรแล้วนะใครที่จำได้ก็บอกทีนะครับผมแล้วก็มีตั๋วสุ่มสัตว์เลี้ยง20อันนะครับกล่อง guild token 3อันนะครับผมตั๋วดิวรุชิอีก20ยังไม่พอคุณเลื่อนออกมาได้นะครับ300เพชรนะครับนี่แค่มาเลเวล40คุณก็300เพชรแล้วนะฮะต่อมาคือเลเวล50ก็ได้กล่องอันนี้1กล่องนะครับอุปกรณ์ Monk นะครับผมเลเวล50จำนวน5ชิ้นนะครับผมซึ่งก็เป็นของอาชีพ Monk เนี่ยอันที่มันแจกเนี่ยมันคืออันนี้ครับผมเสื้อสีแดงอันนี้ Combat Uniform นะครับแล้วก็มี Wool Scarf นะฮะแล้วก็ Tidal Shoe นะครับผมสำหรับเลเวล50แล้วก็มีตัวสนับนะฮะสนับเนี่ยเป็นสนับของ50อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือชุดเซต50ที่มันแจกนะครับผมเรียกได้ว่าคุณมาเล่นนะครับผมเขาให้อุปกรณ์คุณแล้วนะครับอยู่ในนี้ทุกอย่างนะฮะต่อมาเป็นกล่องสุ่มขนนกนะครับผม30อันนะครับ แล้วก็มีเฟืองทองให้อีก1อันนะครับของผมดันไปได้ After Shock นะครับแต่ก็นะก็ยังดีนะครับ After Shock ได้ใช้บ้างแล้วก็มี Diamond นะครับผมอีก300เม็ดนะฮะ เลเวล60ก็ได้กล่องนี้1กล่องนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องเลือกเครื่องประดับแบบ1สล็อตนะครับเอาจริงๆก็เผื่อใครดวงไม่ดีไม่เคยได้ประดับสล็อตมาก่อนนะครับผมก็จะสามารถเลือกประดับสล็อต65ได้นะย้ำว่า1สล็อตนะครับ แล้วก็มีกล่อง ชื่อเสียง 40 อันนะครับผมแล้วก็ตัว คูปอง refresh ร้านค้านะครับจำนวน 4 อันนะฮะ แล้วก็มีเหรียญมอลล่าคอย 200 อัน ตั๋วสุ่มกาชา 3 อัน และเพชรอีก 300 นะครับพอเลเวล70 ก็มีกล่องอันนี้ 1 กล่องนะครับผมแล้วก็กล่องชุดอุปกรณ์ของ Monk เลเวล70 ก็คือชุดเมื่อกี้แหละที่ผมใส่แต่ว่าเป็นของเลเวล70 แทนนะครับสนับก็เป็นสนับฟิต2นะฮะแล้วก็มี guild contribute ให้อีก 20,000 นะครับผมตั๋วสุ่มกาชาทองนะครับผมอีก 5 ใบนะฮะและแน่นอนเพชรอีก 300 เพชรนะฮะถ้าเลเวล75 ก็ได้กล่องนี้ 1 กล่องนะครับแล้วก็ตัวเหรียญสงครามอีก 2,000 เหรียญนะครับยังไม่พอนะผม blueprint level 80 อีก 50 อันนะครับผมตั๋วสุ่ม ultra rare card อีก 3 อันนะครับผมและแน่นอนเพชรอีก 300 นะครับผมเอาจริงๆนะ คุณแค่ดูแค่เพชรก็ได้ครับผมตั้งแต่เลเวล40 ยัน 75 นะครับผมคุณได้แล้วครับ 1,500 เม็ดนะฮะยังไม่นับเฟืองทองยังไม่นับใบสุ่มสัตว์แดง ultra rare card ตั๋วกาชาอีกนะครับผมยังไม่นับของจิปาถะเล็กๆน้อยๆพวกนี้อีกนะฮะแล้วก็โบนัสของ Daily Quest คูณ2นะครับผมเอาจริงๆแค่ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเปลี่ยนเถอะนะ คุณเปลี่ยนมาเป็น Monk เนี่ยเป็นไปเลยทั้งเซิร์ฟนะผมแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยสวิตช์กลับอะไรก็ว่าไปอ่ะเอามาเอาของก็ยังดีนะครับนี่แหละเหตุผลมันมีแค่นี้แหละความโกงความเก่งอะไรผมไม่สนใจนะครับผมเอาแค่ของฟรีนั่นแหละคุ้มแล้วนะครับผมกดกันมันมือมากเมื่อกี้นะฮะแล้วถ้าใครอยากเล่นนะผมของผมเนี่ยตอนนี้มันเป็น Monk คินะครับก็ของผมจะอัพ AGI 90 แล้วก็ Luck 61 นะฮะแล้วก็ใช้ตัวสนับปูนะครับผมเพราะว่ามันได้ทั้ง triple แรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ได้ attack จากตัวสปิริตนะครับแล้วก็ของเนี่ยก็ใช้ของแจกที่มันให้มานั่นแหละนะครับการ์ดเกิร์อะไรพวกเนี้ยก็คือผมสวิตช์มาจาก Hunter ใช่ไหม sniper ก็ใช้การ์ดชุดเดิมนะครับตัวเฟืองนะครับผมก็ใช้โมเมนตัมเพื่อเราตีเร็วนะครับแล้วก็มี Lightning Rush นะครับ จะทำให้ Triple Attack ติด cri ได้นะครับแล้วก็มีพอดีมันไม่มีเฟืองแบบ สีม่วง 4 น้ำหนัก 4 นะครับก็เลยใช้นี้ครับผม เมื่อโจมตีนะครับผมทุกๆ 7.5 วิจะเกิด Triple Attack 1 ครั้งนะครับถ้าใครมีดีกว่านี้ก็เอาดีกว่านี้ก็ได้นะฮะส่วน skill นะครับผมที่อัพมาก็จะมี Blessing 10 นะครับ Increase AGI 5 Demon Bane 10 นะครับ Heal 5 Angelus 10 นะครับพอเป็นคลาส2ก็จะมีเรียกลูกบอล5นะครับผมแล้วก็มี Fury 5อันนี้คือ Triple Attack นะครับผม10แล้วก็ Iron Fist 10 นะครับแล้วก็จะมีอันนี้ Ashura นะครับผม5นะฮะแล้วก็จะมี skill นี้ Regen SP นะครับแล้วก็ HP ถาวรนะครับผม Level 4 แล้วก็ Snap ก็คือ skill กระโดดของ Monk นั่นเองนะฮะ จากนั้นนะครับผมพอเป็น High Class นะครับผมหรือว่าคลาส3ของเกมนี้นะครับก็อัพเส้นนะครับแล้วก็อัพตัวนี้ครับผม Fist of Four Symbol นะครับผมก็คือมันจะเปลี่ยนสภาพนะครับผมเรียกว่า ถ้าเราใช้ลูกบอล2ลูกอย่างเงี้ยก็จะทำให้ Triple Attack ลด AGI ของฝั่งตรงข้ามลงนะครับลด Movement Speed ลงถ้าใช้ 3 ลูก Triple Attack เราจะได้ APD เพิ่มขึ้น 3 20% นะฮะถ้าใช้ลูกบอล4ลูกนะครับผม Triple Attack จะดูดเลือดได้ 4% ถ้าใช้ 5 ลูกจะทำให้ Triple Attack แรงขึ้น 100% นะครับก็อันนี้อัพมานะครับผมจากนั้นเนี่ยก็อัพตัวนี้ครับผม Fist Connection นะครับผมทำให้ตัวสนับเราตีแรงขึ้นอีก 20 เปอร์นะครับแล้วก็เหลือๆก็เอามาปาบอลนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ